ห่างหายไป1อาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้กลับมาแล้วพร้อมกล่อง 33 กล่อง นี่นะคะ ไปดูดวงมาตอนเช้าบอกว่าเลขเบิ้ลนั้นดี ก็เลยเปิด 33 กล่องนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกหาได้แค่นี้ และแน่นอนนะคะ วันนี้มาตามหาน้องชินชิล่า น้องกระต่ายสุดคาวาอี้ของเรานะคะ กระตุยกระต่าย ก่อนที่จะไปสุ่มกล่องกัน ทุกคนเลี้ยงชิปมังกันถึงไหนแล้ว นี่ส่วนตัวเลี้ยงไปได้7กิโลกรัมแล้วนะคะ7กิโลกรัมอายุ25ขวบหูย7กิโลก็ใหญ่ขนาดนี้นะ และน้องสามารถสิ้นสุดได้ถึง50กิโลกรัมเลยนะคะ โอ้โห อยากจะรู้เหมือนกันว่า 50 โลนี่ตัวเท่าไหน ใหญ่น่าจะใหญ่มากแน่เลยอะ ไม่รู้จะเลี้ยงถึงหรือเปล่านะคะ บัดนี้เวลาที่รอคอยมาถึงแล้ว เปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่า ไปเลย และออกมาเป็นตุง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  farmer chipmunk โอ้โห uncommon <laughs> uncommon ประเดิมเลย วันนี้ดวงดีจริงปะเนี่ย Eyeyabee กล่องที่2ไม่รอช้าไปกันต่อนะคะ ยังไงเราก็ต้องได้น้องกระตุยมาครอบครอง เฮเซลนัท โอ้โห ไล่ลำดับกันมาเลย uncommon มาแล้วนะคะ2อัน และออกมาเป็น โอ้โห ไหนบอกไล่ลำดับไง uncommon ยังมาอยู่เลยเนี่ย นี่นะคะ <laughs> นี่คือน้องชิปมังที่เป็นชาวสวนชาวไร่อย่างเราๆนะคะ ความจริงมันก็เข้ากับบรรยากาศนะทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหม พายุทรายพายุอะไรก็ว่ากันไป ต่อไปขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ต้อง rare ขึ้นมาอีกสักนิดนึง ไปเลย ของ rare ออก อุ๊ย legendary เกือบออกอะ มาเลย มา เพิ่งจะ4กล่องเอง เราอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนนะคะ เราไม่ worry มา และกล่องนี้นั้น เฮ้ย จะออกอะไรนักหนาเนี่ย uncommon เนี่ยเบื่อแล้ว <laughs> มันมีแววจะออกไหมเนี่ยฮะ ใจร่มๆเข้าไว้ ยังไงวันนี้ Eyeyabee ดวงดีแน่นอน <laughs> เปิดเลย และ legendary มาสักทีนะคะ เพอร์ซิมอน เปิดเลย บอกเลยว่าน้องกระตุย น้องกระตุย น้องกระตุย เฮ้ย เฉียด <laughs> อยากได้ อยากได้ <laughs> ยิ่งเห็นยิ่งอยากได้อะทุกคน น้องโคตรน่ารักเลยอะเอาจริงนะ อยากได้มาก อยากมีเป็นของตัวเองน้องมันน่ารักตะมุตะมิสุดๆเลย น้องที่น่ารักที่สุดในเกม จงมาอยู่กับพี่ Eyeyabee เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างงามเลย อีกแล้ว เดินหน้าเปลี่ยนที่สุ่มกันดีกว่าอะมาสุ่มตรงนี้บ้างเนาะเราเคยได้ตรงนี้อยู่คุณว่าเหมือนเคยได้ปะรู้สึกว่าพี่3คนนี้เขาหนุนดวงเราดีมากเลยนะคะ นะและกล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เหลือ22กล่องแล้วเรามาเป็น Farmer Chipmunk แตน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 ยิ่งคาดหวังเยอะนะคะก็ยิ่งผิดหวังเยอะแต่เรายังจะคาดหวังต่อว่าน้องกระตุ๋ยจะออกมาหาเรานะคะไปกันต่อ เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ที่จะออกมาอยู่นั่นแหละเหลือ21กล่องแล้วค่ะทุกคนทำใจร่มๆทำใจดีงามเข้าไว้นะคะไปกันต่อ คนไม่ยอมแพ้นะคือคนที่ชนะน้องกระตุ๋ยออกมาแน่นอน เราอาจจะต้องอยู่แถวนี้นะคะสำหรับคุณพี่แซมและคุณพี่สตีเว่นนะคะสองคนนี้แหละจะทำให้เราได้น้องกระตุ๋ยมาครอบครองนะคะดีงามเข้าไว้นะ Eyeyabee และ โอ้โหไม่เห็นเงากระตุยเลยทุกคนอยากได้ <laughs> เปิดตรงนี้อีกสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะคะให้คุณพี่สองคนนี้เขาหนุนดวงเราอีกสักรอบหนึ่ง ทำไมทำหน้างั้นอ่ะพี่ <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคุณพี่สตีเว่น <laughs> ทำหน้าแบบว่าเอ็งไม่ได้หรอก Eyeyabee ไม่เราได้แน่นอนนะคะไปเลยพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราได้แน่นอนนะคะกล่องนี้แหละโปปาโปเชะ โปปาโปเชะบางทีเราสุ่มใกล้ๆตัวบรรดา 1% ก็ดีนะคะทุกคนนะเขาเรียกว่าเพื่อนกัน 1% เพื่อนกันเนี่ยพากันออกมาแน่นอนค่ะไปเนี่ยเดินผ่านด้วยเขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่ามาแปะโชคเอาเลยมาแปะโชคกันแล้วและ เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย <laughs> ทำไมกล่องนี้มันเกลือจังเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกล่องนี้โคตรเกลือเลย <laughs> กล่องนี้โคตรเกลือเลยทุกคนเกลือมากเลยอ่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่ตั้งใจเปิดเราตั้งใจเปิดกว่านี้ เราต้องใช้ความตั้งใจ เพอร์ซิมมอนนะคะออกมาอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ไอดอลเลยปะ ใช่เรายังไม่ได้ชิมมังไอดอลเลยอ่ะโอ้โหมันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยฮะวันเนี้ยพื้นที่ว่างตรงนี้อาจจะเป็นทำเลที่ดีที่สุดของเราก็ได้ในวันนี้ไปเลย เปิดโอ้โหอะไรไม่รู้บังหน้าบังตาเต็มไปหมดเลย ตอนแรกคิดว่ามีอะไรบังแบบนี้ตัวแรมาแน่นอนสรุป เหมือนเดิม เปิดต่อไม่รอแล้วนะไป และน้องกระตุย เฮ้ยมันจะเฉียดแค่กล่องเดียวจริงหรอใครก็ได้ช่วยด้วยปกติมันจะได้แล้วนะ legendary ตัวที่แบบว่ามันเป็น legend อะปกติมันจะออกแล้วอันนี้คือมันยังไม่ออกเลยเนี่ยไอดอลอะไรเนี่ยฮะเปิดกันต่อสิทำไมมันมีปัญหาอะไรนักหนา บ่นปุ๊บได้ปั๊บเลยเฮ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะทุกคนส่งกำลังใจมาจริงๆ เฮ้ยทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะน่ารักสุดๆเลยจุ๊บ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 สวัสดีค่ะคุณพี่นัทหนูขออนุญาตมาสุ่มข้างๆพี่นะคะเพราะว่าบางทีพี่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในโลกก็ได้นะคะเปิดเลย มาคุณพี่นัทช่วยหนูด้วย โอ้โหอย่างน้อยก็ legendary อ่ะ legendary และ uncommon ไม่ต้องออกนะคะ เปิดกันต่อตรงนี้แหละ ไปกันแบบรวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจแล้วออกมาเป็น Farmer Chipmunk Farmer Chipmunk เปิดเลยค่ะ กล่องต่อไปเหลือ10กล่องเท่านั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ Persimmon โอ้โห ไม่ดีเลยว่ะ <laughs> ไม่ดีเลยจริงวันนี้ โคตรเกลือเลย ขึ้นที่สูงกันแล้วนะทุกคนได้ยิน Eyeyabee หรือเปล่า ขึ้นที่สูงแล้วขออนุญาตมาสุ่มบนที่สูงนะคะ ทุกคน มาเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลย ที่สูงแบบนี้ยิ่งสูงยิ่ง ไปกันต่อเลย อย่ารอช้ากระต่าย กระต่าย กระต่าย อยากได้กระต่าย เฮ้ยเฉียดอีกแล้วอ่ะ <laughs> หมุนแบบเขาเรียกว่าอะไรหมุนเบาไปหน่อยอ่ะ ถ้าหมุนแรงกว่านี้นิดนึงนะ ได้แล้ว Eyeyabee นะคะ ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นผึ้ง บางทีถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆผึ้งเนี่ย เราอาจจะดวงดีก็ได้ ขอร้องแหละ ผึ้งช่วยเราด้วย เฮ้ย Farmer Chipmunk แม่งอยู่โคตรเยอะเลยในกล่องอ่ะ ไปกันต่อ มาค่ะ มา เฮ้ยเดี๋ยว ออกมาทำไมนักหนาวะ6กล่องสุดท้ายแล้วค่ะทุกชมกล่องสุดท้ายแล้วพูดอะไรวะ <laughs> ไปกันต่อเลย อยากได้จริงๆนะทุกคน มาเหอะ โอ้โหพอแล้ว <laughs> ใครก็ได้เอามันไปเก็บที หลังคาแดงนี่แหละโชคดีมีพลังนะคะ เปิดเลยบนหลังคาแดง คุณพี่มองไว้นะคะ คุณพี่มองไว้ว่าหนูว่าดวงดีที่สุดในโลกใบนี้แหละ ไปเลยค่ะ น้องกระตุย น้องกระตุย 1% โอ้โห อะไรวะ เหลือ3กล่องสุดท้ายแล้ว หนูจะสุ่มตรงนี้1กล่องเท่านั้น ไปเลย และ ปิดท้ายนะคะ2กล่องสุดท้ายตรงนี้แหละขี้เกียจย้ายที่แล้ว ออกแน่นอน มา let's go และออกเป็น โอ้โห เห็น uncommon จนปวด head ไม่ไหวแล้วนะ ใครไหวไปก่อน เพราะกล่องสุดท้ายกำลังมา ไปเลย เล่นแบบทีเผลอนะ กล่องสุดท้ายของเราในวันนี้ หาก็ยาก ออกก็ยังยากอีก และดวงของ Eyeyabee วันนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย 4 ชิ้นตรงหน้าตรงนี้นะคะ Farmer Chipmunk Hazelnut Idle Chipmunk และ Persimmon ก่อนที่จะไปบอกความสามารถสัตว์เนี่ย ขออนุญาตปลูก hazelnut รอนะคะ แล้วก็ Persimmon ปลูกตรงนี้แหละ อ่ะ ปลูกอย่างละอันนะคะ ให้ทุกคนเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากได้น้องแค่ไหน แต่ว่าเราก็ต้องมาบอกความสามารถนะคะ Farmer Chipmunk ก่อนเลย ตัว uncommon ที่เราเห็นจนตาลายจนเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย และแน่นอนว่า uncommon แบบนี้ skill ก็ uncommon แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถั่วทุกประเภทโตเร็วขึ้น 1.55 เท่านั่นเอง พืชที่เกี่ยวกับถั่วทุกต้นเลยนะคะ โตเร็วขึ้น 1.55 เท่า แค่นั้นเอง แค่นั้นแหละ ที่ได้มาโคตรหลายตัวเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตัวสุดท้ายซะและ เขาบอกว่าทุกๆ 11.55 นาทีนะคะ หรือว่า 12 นาทีนั่นเองนะ น้องเนี่ยจะร้องเพลงเป็นเวลา 8.51 วินาทีนะคะ ทำให้สัตว์เลี้ยงในสวนเราทั้งหมดเลยนะ ฟื้นฟูค่าความหิว 1.51% ต่อวินาทีกันเลยนะคะ มันก็แบบ 12 นาทีเลยนะทุกคน 12 นาทีเนี่ย ฟื้นฟูความหิวตัวละ 1% อะ น้อย น้อยมาก <laughs> โคตรน้อยเลยอะแบบน้อยมากๆเลยนะคะ คนที่มันดวงดี เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้อะไรเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เฮเซลนัทก็เติบโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหนึ่งได้3ลูกใช่ไหม3เม็ดได้ถั่ว3เม็ดนะคะ ส่วนต้นนี้เนี่ย รอแป๊บหนึ่ง มันอาจจะกำลังออกผลนะคะ ไม่รู้ว่าผลมันเป็นยังไงแหละ ยังไม่มีนะตอนนี้ เรามาเด็ด3ดอกนี้3เม็ดนี้ไปดูราคาดีกว่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณลุงสตีเว่น 61,000 ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ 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 ไม่พอใจ นานมากทุกคนผ่านไป10 เกือบ20 นาทีแล้วเนี่ย ฮะ มันแค่ออกผลเอง ทำไมมันนานขนาดนี้ ฮะ แกเป็นใคร แค่ระดับ Legendary ให้รออะไรนานนักหนาวะ เฮ้ย อย่าให้โมโหนะ ฮึ อย่าให้โมโห ฮึ ได้ uncommon มาเยอะ ก็โมโหจะตายอยู่แล้ว ยังจะมาออกผลช้าอีก ยังอีกเหรอ ฮะ สปริงเกิลจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ยังอีกเหรอ เมื่อไหร่อ่ะ ฮะ วันนี้มันวัน bad day ของ Eyeyabee ใช่ปะ รอมันตั้งแต่เช้า ยันมืด มันก็ยังไม่โต อีกเหรอท่านผู้ชม มันยังไม่ยอมโตเลย ทุกคนทั้งรดน้ำทั้งพรวนดินต่างๆนานาโตแค่ 20% เอาเป็นว่าวันนี้ Eyeyabee คนนี้ขอ อนุญาต ลาไปก่อน แล้วกันนะทุกคน บ๊ายบาย